อ๋อและด่านเดิมเลย ไม่เฝ้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ต้องเฝ้านะด่านเนี้ย ต้องเกิดขวาล่างคนหนึ่งอยู่แล้ว อ้าวเจอเป้าหมาย มีอีโก้นะ มีอีโก้มีอีโก้ได้ เอาไปสองก่อนจังหวะนี้อ้าวได้ยังอยู่นะยังอยู่ยังคงอยู่นะ กุญแจตกไปก่อนนะกุญแจตกไปก่อนนะอย่างเงี้ยแจตกไปก่อนนะเพื่อนมีโก้มีโก้ เดี๋ยวก่อนนะแขวนก่อนนะ แขวนก่อนนะ แขวนได้แขวนจะมีอีโก้นะ เอาเจนน่าจะไปเอาเจนขึ้นแล้ว ไม่มานะ เจนอุ้ม เอ็งมาช่วยนะเก็บกุญแจไปแล้วด้วย เฮ้ย หน้าจอมันลื่นเฉย สองคนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งเบสเมนต์ ไม่อยู่ไหนอ่ะทำไมทำไมเองห้าวอย่างวะเพื่อน ยังโนหนึ่งพระนครเนี่ย ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา เอาไปก่อนหนึ่งทีแจตกนะถ้าเก็บมาเก็บมาหรือเปล่า เก็บมาปะไม่ได้เก็บนะ ไม่เก็บอะ ติดติดตรงนี้ติดติด เคยเป็นเหมือนกันเพื่อน วิ่งติดเหมือนกันเคยเป็นนะ อ้าว บัตรที่ไม่โดนนะตีไม่โดนนะ แน่ แน่ เดี๋ยวก่อนนะ อีกคนหนึ่งครับปั่นฟรีนะอยู่บนครับ ช่วยแล้ว น่าจะมีเจรอช่วยแล้วผมว่า ล่าสุดเมื่อกี้มาหลังศาลาไม่เหรอ ไปแล้ว ยังอยู่ตรงนี้ อ้าว save save ชัวร์ แม่ผมก็ไปเฝ้าไว้ด้วย มาหรือยัง มาหรือยังเอ่ย ใช่ ใช่ สวัสดีมีใครเปล่า ตกเฟสไปแล้ว คนนั้นไม่ปั่นให้เพื่อนแล้วอยู่อยู่บนอยู่บ้านใหญ่เหรอ อ๋อยังอยู่ตรงนี้นะยังคงอยู่ตรงนี้ ทำไมเฮ้ยวิ่งมาอย่างเงี้ยเปิดโปรแล้ว เนี่ย เปิดโปรแล้วทุกคนเนี่ย เรียบร้อย ไปแล้วไง เรียบร้อยที่เฝ้าแล้วก็ดี อ่าลำเลยแล้วกันถ้ามันจำเป็น ไปแบบงั้นๆเลย ไปแบบงั้นๆเลยนะเมื่อกี้ อยู่ดีๆก็หายรายไม่ตอบนะ ผมจะเอาคนนี้ตายแล้วเนี่ยต้องตายไปก่อนนะ โอเค เมคแซบแน่ ดูมันวิ่งงั้นน่า ไง ไอ้ห่า ไง โอ้โหเล่นธรรมดาไม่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 เท่าไหร่ครับไม่ได้ กระจอกมากเลยนะ ล้มเป็นผักเป็นปลาเลยเมกต้องเปิดโปร ปล่อยมันด้วยครับ เอาอีกสองคนครับ อืม สองคนมันเนียนนะมันมาด้วยกันบ้างก็ไม่รู้นะมันน่าจะมาด้วยกันแหละ อ๋อมึงติดหรอมึงโดนโมลิแน่นะมึงติดอ่ะ มาดิมึงทักเท่าไหร่วะ มึงจะทักเท่าไหร่วะ อืมเกือบนะมึงเกือบนะเพื่อน เอาดิเอาดิมึงมาดิ มาดิ ตัวมึงก่อนเลย นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่อง อย่าล้มนะ อย่าติดนะวิ่งวิ่งไวตลอดนะมึงอย่าติดนะ ไม่จูครับไม่ได้จูเก่งอันนี้โปอันนี้ใช้โป โปแล้ว น้องไม่เคยดูเลย มันใช้โปนะแบบเนี้ยไม่ใช่จูกนะ อืมเกือบนะมึงเกือบนะ อย่างนี้ไม่ได้จูกนะอย่างนี้ใช้โปนะ อย่างนี้มันใช้โปเด้อ อย่างนี้มันเจอมนุษย์มนานี่มันไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดา มันเป็นขยะนะ มันคือโปนะจ๊ะ เดี๋ยวมันต้องพลาดบ้างเลยผมว่า เมื่อกี้มันยังเดินสะดุดอยู่หลายติดอยู่หลายรอบเลย ผมไม่สนนะ ใช่โปครับ แป๊บนึงนะ หลงเลยทีนี้ แน่มีสกิเครื่องเรียกเหรอ เอาเด้มาเด้มาก็มา เอาไปก่อนหนึ่งโบเอาไปก่อนหนึ่งโบ เอาไปก่อนหนึ่งโบเอาไปก่อนหนึ่งโบ เอาไปก่อนหนึ่งโบ มาดิ สวนนะ ไม่ได้สวนอะไร มา มึง มึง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 ก็มาดิไอ้เปรต มึงอย่าพลาดนะบอกเลย มาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอ้โหแม่งเลย สงสัยแม่งจะเพิ่มเลเวลนะ กด speed เพิ่มนะ จากตอนแรกยังวิ่งทันมันอยู่นะ ยังพอตามมันติดติดจี้ตูดได้อยู่นะดูมันเดี๋ยว มันมันจะเพิ่มเลเวลนะ อ้าววะ มันน่าจะเพิ่มเลเวลแล้วล่ะ เหมือนมันเล่นเล่นกับเราตอนแรกมันให้เราวิ่งทันใช่ปะตอนนี้มันมันเปิดแบบว่า ultimate แล้ว มันเอา ultimate ใส่เราแล้ว ตามมันไม่ทันแล้ว อืมดูมันดิเห็นปะ ดำดินไปแล้วผ่านไปไหนแล้ว แหลกด้วยนะแบบไอ้นี่ด้วยนะเมื่อกี้ตัวติดกันเลยนะ นี่แม่ง ไอสัตว์มังมาดิวะ แน่มันมีเล่นลิ้นกับเรานะ มันทำเหมือนให้ให้เราไล่มันทันแล้วมันก็มันให้เราหัวเสียนะ กูได้ทั้งวันอ่ะมาดิ มึงมาดิมึงมามึงมากูก็ไม่มีอีโก้เหมือนกันนะมึงมาดิ มึงก็มาไอสัตว์ มันเปิดทุก option แล้วอย่างเงี้ยเชื่อผมดิ จริงเลยอันโถอันนี้มันร้ายนี่มันติดเล่นมันร้ายกาตัวเนี้ย ไอ้มือลั่นว่ะ มาดิมึงมึงมีเวลาทั้งวันมึงก็อยู่กับกูทั้งวันเหมือนกันเนี่ย มามามึงกูก็ได้กับมึงทั้งวันเหมือนกันนะวันนี้ มึงมาเลยเปรต มึงเลยกูแค่นั้นแน่ ไอ้คนหนึ่งที่มันมันไม่ปั่นไม่รู้มันเป็นเป็นเพราะอะไรมันมาด้วยกันแล้วมั้ง มันน่าจะรู้กันอยู่ เดี๋ยวดูนะพอใกล้ๆถึงตัวมันนะ มึงเจอกูบัตรละสามไป นั่นแหละโยกมีโยก ไอ้สัตว์เอ้ยปันแล้วทั้ง ร้อนทำใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็น อ่ามาดิ กูว่าติดพลัง killer เหมือนกันนะกูว่า ซุป ซุปเปอร์เหมือนกันนะ ต้องจี้ตูดเลยอ่ะแบบจี้เลยอ่ะ จี้เลยต้องจี้เลย จี้มากกว่านี้ครับ กูตีไม่โดน ไม่เป็นไร เจอกูเปรต เก่งเหรอ ฮะ มึงเก่งเหรอ มึงจะไม่ลืมกูเลยล่ะกูบอกให้ ไอ้เปรตเหี้ย ไอ้สัตว์ เนี่ยกูโมลิมึงให้ด้วยนี่เป็นไงไอ้เหี้ย ใช้โปรเหรอมึงมึงเจ๋งเหรอ ไอ้ควาย มึงได้แค่นี้เหรอ ไอ้สัตว์ ร้อนเลยร้อนเลย ขอโทษนะครับใช้คำหยาบไปหน่อยครับไอ้คนเหี้ยนี่มันต้องแบบนี้นะ เออมันมันจะ เออโปรแล้วไงอ่ะ เออเจ้า ไอ้